กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาหาส้มซ่องน้องคำเด้อป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็เอาน้องไอคิวมานอนนั่น งานแม่อันเนยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเลย นี่ น้องอันเนยอันนี้ เห็นน้องไอคิว ฮะ ฮะ ออกไปใส่ ไอคิวก็รับไปแล้วไอคิวก็ได้สลบปิด เมื่อยเมื่อยดีอิดแล้ว ดินเป็นดาวดาว อันนี้ สวัสดีปะลุงเนี่ยลูก เอาใหม่เอาใหม่ปะลุงบ่เห็น สวัสดีปะลุงไหม อืมอืม
ไปไปไหน
อืม อืมภายในสาย
ไปเฮียน
ฮะ
ไปเฮียนนะ
ปะ อดนี่ละเขียน
เฮียน
อืม อ่าน้องกิกกี้ฮักมาตั้งเฮียนบ่ลูก
ดีป่าลุง
ป้าก็มาตั้งเฮียน
มาโรงเรียนป่าลุง
อืม ทีมงานสร้างเขายังบ่เลิกจะได้เนาะ ไม่เฒ่าวันนี้
สวัสดีป่าลุง
อ่าสินเพิ่นกันเนาะ เพิ่นยังบ่ ไปกล้วยน้องให้แหน่ลูกเอาไว้พุ่นอันนี้ก็อยู่พุ่นเด้อไปเบิ่งน้องให้แหน่ บอกน้องกิกิไปเบิ่งน้อง ป้าอยู่แหลนทีมงานฮะ <coughs> อยู่แหลนได้ทีมงานเอากับพี่น้องเลย ยังของเดียวบ่
อืมยังยังยังครึ่งห้นึ่ง
โอ ยังครึ่งหนึ่งพี่น้องเลย
ครึ่งห้อง
ยังครึ่งห้องเพิ่น
ได้แล้วครึ่งหนึ่ง รวมแล้วสามห้องหมดอยู่ประมาณสิบสอบ
สามห้องนะ อืม เพิ่นอยู่ปูนสิบสอบเพิ่น
เพราะว่าเมื่อเช้านี้สมแปดสอบแล้ว และสมเพิ่มอีกสองสอบก็คือสิพอดีอยู่
อืม คือสิพอดีอยู่พุ่นนะ ครึมๆได้มื้อนี้คล้ายๆพ้นพายุเข้านะ
อืมก็คือว่าจะตกแค่แน่
คือฝนสิตก
บรรยากาศมันก็เป็นใจในน้อยหนึ่งมันเขาเฮ็ดเวียกงานเฮ็ดเวียกหนักเนี่ยสมควรอยู่
แม่นมันก็บ่แดดเนาะ
แต่ก็ มันก็บ่ได้ปานใดพี่น้องก็พอ
แม่น
อักเชียฮ้อนบ่แดด
อ่า ก็
<laughs> บ่ฮอแล้วออก
เออก็ฮ้อนก็คล้ายๆกว่ากับ
ออกแรงงานเด้
คล้ายๆกว่ากับแดดแดดแจ้งเนาะถ้าแดดแจ้งเลยเฮาเฮ็ดเวียกแบบนี้แฮงบ่สุดยอดเลย
แม่น
เสือในที่ว่าห้อยสำสำไว้กระตบน้ำปั้นได้เลย
<laughs> แม่นหั้นแหละ
แต่ว่ากับกับงานก่อสร้างงานปูนนี่พี่น้องเอ้ยร้อยส่วนร้อยเปื้อนได้มอมแบบนี้แหละ
อืม อืม
โตกับมอมแมมเนี่ยนั่นเอง
อืม เพิ่นคนน่ะดินค่ะสิไปอั่นไว้เทพื้นอีกยังเหลือห้องเดียวพี่น้องเอ้ย
ยังบ่พอมาอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
น้องกำบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่า แต่สิเห็นอยู่เนาะช่องน้องนัดเนาะ ป๊าบเด้อ ใหญ่กุ้มๆ กิ๊กเบิ่งน้องอยู่บ่ลอย เฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องอะไรคนกลุ่มๆอยู่พี่น้องหงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ว้าย หงหง
อาหารพี่น้อง
มาดิพี่น้อง
ป้ามันสุดสวดเนาะ เป็ดซะนี่ป่าเลยนี่
เป็ดไทยนะ <laughs> เป็ดเฮาแหละเอาครัว
เออ อุ้ยน้ำมันโอ้ยสิได้น้ำมันมันดิ
<laughs>
เป็ดพออันเนยพี่น้องเอ้ยเห็นแต่พออันเนยควร นะพี่น้องเนาะ
อาจจะ เรียบร้อยเลย
ป้าพี่น้อง
มันกับมันเนาะ
มันเป็นสวดสวด
อืม น้ำประปรับน้ำมันถุย
อืออยากเป็นปรับปรับ
อุ้ย เอาไว้ก่อน
อืม
มันเอาในสีหนึ่งขาวพี่น้องเอ้ย
น้องอันเนยหนังขาว
สบายดีพี่น้องมันเอาในสีเหลืองขาวยันให้ไปกินข้าวห่อนๆก่อนนะพี่น้อง
แม่น
บอกให้ไปกินข้าวเย็นกินข้าวห่อนเลย
เฮ็ดกล้องไว้ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ย ได้หูลายตานำกันนะน้องคำก็ลืมเบิ่งวงใด น้องเป็ดนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอะไรกินพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าส้มอีกต่อไป น้องเอ้ย ยังหาคนครัวยังไม่มีเลยน้องคำสิเฮ็ดอยู่แต่ว่าญาติอันซุมเพิ่นอยากเฮ็ดอย่างอื่นน่ะนะ สบายดีพี่น้องมากินหมักม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พระเจ้าเก๋จังวะ อ่าให้คนสีดำๆบ่
มันจะยิงเก่งอ่ะ
ทำไม
มันดำ เราจะไปปักสองมาไปก่อน
ฮึบเผาฮึบออกอยู่นอกกล่องนะ
โอ้ย สบายดีพี่น้อง เมื่อวานพี่น้อง
หมักหมูจัดยังวะคือกรอบคักเลย
เนาะ
หมักหมูกรอบคักอันนี้
มาโดดพอเนยมาโดดพอเนยหน่อยๆ อืม
หมักหมูกรอบๆตัวจริงเนี่ยบ่ได้ออกสมๆเด้อพี่น้องเอ้ยตัวจริงน่ะในกล่องมันสิสมๆว่าตัวจริงมันสิเป็นแบบ
อืม แพงเนาะหวาน
แดงเต็มมากแล้วก็ อร่อยมากๆเลย เด้อพี่น้องเอ้ยมากินเย็นๆนำกันเรียกเมื่อยๆกินเย็นๆกันแซ่บตัวเนาะ
ว่า พอหลังเดือนคือเค้นหินกลับไปกลับมาอยู่ เค้นไปแล้วไปเค้นมาถอกว่าคือเก่า <laughs>
ไม่ใช่ไปยังมาเลย <laughs>
อืม อืม
อืม แซ่บแซ่บ มังโม่เนี่ยแซ่บ มังโม่ขาวนะ
พันบิ๊กซัน
ไงนะ พันบิ๊กซัน โอ้เป๊ะกันดิ ไอ้ก็พันน่ะ
ข้างในมันว่าจะไปปลูกเป็นสวนยำน้ำนา
อันนี้นะเอาซะ
อืม
คนดูพี่น้อง
ตามก็ตามผักม่วงพอได้กิน
จะไม่ปลูกเองนะ มันแกงเบิดละ
หมดแล้ว
อืม
ม่วงเขากินเมื่อ
เราบอกเอากินกันทดน้ำมันก็จะเป็นอีกจังเนาะ
เป็น
อืม
อืม แม่น้องเนยว่าสิกินแต่เมื่อคืนนี่
ซื้อมาเป็นไงเอามาเป็นไง
เอาขึ้น ซื้อมาเมื่อวาน
เออบุญธาตุโพน
แม่น
เออ
ว่าสิกินแต่เมื่อคืนนี่อยากแห้งก็เลยบ่กิน
คนไปได้หลายนะ เมื่อคืนคือสิคนลายอยู่น้องหนัดไป
อุ่นเช้าหัวแตกแล้วก็บ่ได้ยังเมื่อวาน
<laughs>
ไปแล้วฟังฟัง
อืม
ฟังหลังลงแล้ว ลงขึ้นมาเลย
อืม
อืม
จะพาหน่อไม้สดๆเลยเนาะไผ่มันยังบ่ไหม้ก่อนหน่อไม้
เอาลาไปเมื่อเมื่อวานก็ไปมันก็ไปได้
ใช่อยู่ อืม แกงเห็ดอันอย่านั่งเคี้ยวๆเนาะพี่น้องเนาะ
กินแต่แหนง
อืม
หวานพี่น้องเอ้ยแซ่บ
อืม
อืม
แซ่บๆพี่น้องอะ
แดดมุกเถาพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยก็หนาอะไรหนาดำพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นน่ะคือว่าหนาขาวๆไผก็ว่าสิได้ลูกผู้หญิง แล้วดำขาวเลยนะ
เก่งว่าต้นนี้ก็ข้าวอยู่นะ
ตอนนั้นน่ะแบบหนามันก็เกลี้ยงเบิ่งได้ในบัดดำเขา
<coughs>
ใกล้เดือนสิคลอดบ่คือดำเขา
แม่แม่นบ่มันเกี่ยวอยู่เนาะ
จะเกี่ยวบ่เกี่ยวมันก็สิได้ลูกผู้ชายไปจังแล้วหรือผู้หญิงพี่น้องเอ้ย
<laughs> ถ้ารุ่นถ้าส้มเนาะพี่น้องเนาะ
รอลุ้นนะพี่น้องว่าน้องเอาเนยก็ สภาพสไตล์แบบนี้นะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกันคอ
ก็ขอโทษขออภัยเนาะแบบ สไตล์มันน้องเอาเนยแบบนี้
อืม
เฮาก็ เฮาแต่งตัวเฮาก็แต่งบ่เป็นดอก
<coughs> ไปหาสิพาพี่น้องลงไปเบิ่ง <coughs> พอน้องเดียว
อืมถามเพิ่นดูเด้อ เมื่อคืนได้ยินซองร้องเพลงบัวพันธุ์ภรรยาบัวลอยได้
บ่
เออ
อืม
เพลงอันหนุ่มลาวสาวปานน่ะเด
อื้ ม
อืม บ่ถามได้ยินร้องเบิกเบิก
เดี๋ยวมาแรงมาแรง นะพาพี่น้องไปเบิ่งก่อน
อือหือ
พาพี่น้องไปเบิ่งพอน้องบิวเทเปิดเทข้านี่ยังหลายอย่างอยู่ดอกสี่ห้ามื้อพอจักจะเพิ่นว่าจะสิแหละเลยนั่นน่ะ
แม่น มันหลายอย่างพี่น้อง
พออยู่ในเฮือนมันก็มันกว้างเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเพิ่นเฮ็ดละเอียด
นั่น พี่น้องคลิปนี้น้องคำก็สิขอลาไปก่อนเด้อพอกันคลิป คลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สำบายดี
สวัสดีพี่น้อง บ๊ายบาย
แม่น